สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ Non-Farm ที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะกับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะกราฟทองชัดเจนค่ะวันนี้จบเขียวเต็มแท่งแบบนี้ค่ะต้องบอกว่ามีแรง buy มากนะคะลงไปเจอรับ day ค่ะลงต่อไม่ได้ค่ะแท่งเมื่อวานเขียววันนี้เขียว confirm การขึ้นค่ะแสดงว่าอะไรคะวันนี้ขึ้นอีกต่อแน่นอนค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้มัน Non-Farm นะถ้าเช้านี้ขึ้นไปก็อาจจะไปเจอต้านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ายังไงเดี๋ยวโค้ชแพมไปดูในรายละเอียดของ time frame เอส สี่ time frame เอส สี่ ชัดเจนค่ะยืนเหนือนะคะมีโอกาสไปต่อค่ะต้านต่อไปอยู่นี่เลย หันมาฝั่งซ้ายมือนะคะโค้ชแพมจะพาไปดูตรงนี้คือต้านต่อไปของกราฟทองวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะโซนนี้อ่าราคาหนึ่งแปดนะคะแปดหกถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะหนึ่งแปดแปดหกถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะและต้านต่อไปอยู่ที่โซนนี้เลยค่ะนะคะโซนนี้เลยราคาหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ไปเลยจ้านะคะหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งเก้าศูนย์แปดโซนนั้นนะคะต้านต่อไปมีโอกาสไปต่อค่ะกราฟทองยืนเหนือต้านเรียบร้อยแล้วค่ะเช้านี้มีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะแล้วเดี๋ยวต้องนะไปดูรายละเอียดว่าจะหาที่ buy ที่ sell จุดไหนนะคะต้องบอกว่าเขามีแรงซื้อเข้ามานะคะเมื่อวานเขียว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 และเขียวไปดูเฮสึงค่ะเขียวทุกแท่งนะคะ pattern นี้นะคะ สำหรับใครที่เทรดตามไลฟ์แล้วค่ะเราก็ต้องบอกว่าชนเรียบร้อยนะคะจริงๆจังหวะนี้ค่ะโดดเรียบร้อยแล้วนะคะใครโดดคือนะคะบาดเจ็บน้อยตามคืนตามกำไรคืนเมื่อวานได้ใครไม่โดดก็ชน เอส แอล และที่สำคัญอย่างที่โค้ชบอกว่าการเป็นเทรดเดอร์ห้ามเลือด เอส แอล เป็นอันขาดเพราะว่าโค้ชแพมอ่าน pattern ทุกอย่างแล้วถ้าชนตรงนี้คือไม่ลงนะคะขึ้นแน่นอนและโค้ชแพมก็บอก วี ไอ พี ตั้งแต่นะคะในห้องไลน์ว่านะคะขึ้นนะคะยังไงก็ขึ้นเพราะกราฟมันไม่หลุดแนวรับ time frame เล็กมันเป็นสัญญาณการขึ้นค่ะและเมื่อวานก็เข้า buy ตรงจุดนี้จุกๆอีกไปรอบหนึ่งนะคะชนแล้วเราก็เอาคืนค่ะเอาคืนเพราะรู้รู้วิธีเอาคืนนะคะ buy กันจุกๆค่ะใครถือต่อก็รวยมากค่ะนะคะแต่โค้ชแพมก็เก็บไปเรียบร้อยค่ะนะคะแล้วก็มาว่ากันใหม่วันหลังนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าอีกเนาะเพราะว่า กราฟทองมีแรง buy ต่อเนื่องเช้านี้ยังมีโอกาสไปต่อนะคะนี่คือ pattern การขึ้นค่ะต้องบอกว่าจุดนี้เป็นแนวรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกโค้ชแพมมองว่าเขาจะย่อมาที่นี่ดูทรงแล้ว pattern นี้ไม่ใช่นะคะเพราะว่าตรงนี้เดิมมันคือต้านค่ะกลับเป็นรับเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ลงค่ะนะคะตรงนี้มันจะกลายเป็นรับนะ เป็นรับนะคะวันนี้ถ้ามาเนี่ยโค้ชแพมก็มองว่าอ๋อวันนี้ถ้ามานะอย่างเงี้ยต้องมอง buy ตรงนี้สองโซนเนี้ยแต่ดูทรงเช้านี้น่าจะไปต่อแล้วค่ะ แต่โค้ชแพมไม่ใช่สาย follow buy นะคะเพราะว่าเดี๋ยวโค้ชแพมจะต้องไปเช็คอีกทีว่าจะย่อมาที่ไหนยังไงโค้ชแพมก็จะไปหาเช็คในรายละเอียดนะคะก็จะใช้เทคนิค เอ็ม ห้า ในการเข้าทำกำไรนะคะสำหรับวันนี้นะวงเล็บจะมาหรือเปล่าจะมาไหมจะมาหรือเปล่านะคะเพราะว่ากราฟนั้นมีแรง buy มากเหลือเกินนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะปล่อยให้เขาวิ่งไปถ้าวันนี้ไม่มาตรงเทคนิคไม่ตรงระบบการเทรดอย่าเทรดนะบอกเลย วี ไอ พี มันไม่มันมีไม่กี่ครั้งไม่กี่วันหรอกในรอบหนึ่งปีอะที่มันจะไม่ตรงเทคนิค ขอให้คุณเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ในช่วงสัปดาห์ Non-Farm อ๋อกราฟมันวิ่งแบบนี้อย่าพยายามหาจุดเข้า ถ้ามันไม่ตรงเทคนิคอย่าเล่น เพราะว่าถ้าเราคันมือบ่อยๆ เราไม่เล่นตามเทคนิคบ่อยๆ เราจะเสียเปรียบตลาด ดังนั้นเอาเทคนิคเข้ามาจับนะคะสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนคอร์สทองคอร์สทอง เอ็ม ห้า คอร์สทอง private ต้องเอาเทคนิคเข้ามาจับนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะชนะทุกครั้ง ถ้าบางครั้ง มันไม่ตรงแผนก็แค่ไม่เทรด พอไม่เทรดปุ๊บคุณก็ตังยังเหลือครบ ทุนยังเหลือครบ เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหลัง Non-Farm ยังไงก็สวยๆ เชื่อโค้ชนะโค้ชเทรดมานานแล้วนะคะ ดังนั้นโค้ชแพมถึงต้องมีระบบเทรดและมีวินัยในการเทรดนะดังนั้นเห็นไหมคะเมื่อวานนะโค้ชบอกว่าไม่ต้องตามโค้ชบอกไม่ต้องตามรอที่นี่ยังไงก็มามาปุ๊บอัดชาร์จปั๊บทุกคนก็ฟ้าคนที่เข้า ส่วนคนไม่ได้เข้าแปลว่าอะไรคะเรียนรู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง เวลาโค้ชพาเทรด เวลาโค้ชสอนนะคะเราเล่นตามพอเล่นตามแล้วแล้วก็โค้ชบอกว่าอย่าตามนะเดี๋ยวให้รอที่นี่นะเดี๋ยวมันก็มาเออมันก็มาจริงๆด้วยแปลว่าอะไรอ๋อได้เรียนรู้แล้วว่าการที่มีระบบเทรดการที่เราเนี่ยนะมีระบบเทรดมันทำให้เรารู้จุดเข้าทำกำไรของกราฟและทำให้เราได้เปรียบเสมอและเวลาทุกครั้งนะคะถ้าเราเข้าแล้วหนึ่งต้องมีนะคะ เอส แอล เช่นเราเข้าแล้วเราแก้การแก้คือการยอมแพ้น้อยที่สุดการแก้คือการเอาตัวรอดการแก้คือการตัดใจเพื่อให้ตัวเองนะคะรักษาทุนเพื่อกำไรมีบางคนถามโค้ชว่าโค้ชคะแล้วเราต้องยอมเท่าไหร่อย่าถามประโยคนี้มันต้องถามตัวเองว่าทุนเราเท่านี้เราจะยอมได้เท่าไหร่เช่นเราจะยอม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรารักษาทุนเพื่อทำกำไรใหม่ใครที่เรียนกับโค้ชมานานแล้วคุณจะรู้ว่าเทคนิคที่คุณมีเนี่ยคุณสามารถทำกำไรคืนได้ตลอดเวลามัน มันมีไม่กี่ครั้งที่เราแพ้แต่ตอนที่แพ้น่ะคุณแพ้ยังไงเช่นแพ้น้อยสองมี เอส แอล สามก็คือแพ้สัก สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเต็มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไงทำกำไรต่อสัปดาห์หน้าก็ได้คืนครบนะคะดังนั้นจะถามว่าหนูควรแพ้เท่าไหร่อ้าวโค้ชจะไปรู้ไหมว่าทุนในกระเป๋าคุณเท่าไหร่ถ้าคุณมีร้อยล้านอ่ะคุณอาจจะยอมล้านสองล้านสามล้านไม่เป็นไรสำหรับคนมีร้อยล้านแต่ถ้าคุณมีห้าหมื่นมีแสนหนึ่งคุณก็ควรยอมสักสี่สาห้าพันหรือว่าหมื่นหนึ่งเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วคุณก็ค่อยๆทำกำไรใหม่ดังนั้นทุนเราไม่เท่ากันจงถามตัวเองว่าเรายอมได้เท่าไหร่เราจะรักษาพอร์ตให้เราดีที่สุดและทุนของเราเนี่ยมันจะสามารถต่อยอดให้เรามีทุนและสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเราดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์นะคะต้องคิดไว้เสมอว่าทุนสำคัญทุนคือหัวใจของการเป็นเทรดเดอร์นะคะดังนั้น รักษาทุนเพื่อกำไรเพราะเรารู้วิธีเอาคืนยอมน้อยให้เป็นแล้วจะได้กำไรคืนนะคะทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือบทเรียนค่ะทุกอย่างเมื่อวานคืออดีตค่ะตัดมันทิ้งไปเรียนรู้และพัฒนาเรียนรู้และพัฒนานี่คือวิธีคิดของคนสำเร็จเรียนรู้และพัฒนาเรียนรู้และพัฒนาแล้วคุณจะไปต่อในตลาด Forex ได้อย่างถาวรอะไรที่เกิดขึ้นขอบคุณบทเรียนนี้ขอบคุณตัวเราที่กับการตัดสินใจ ยอมน้อยในเมื่อวานก่อน แล้ววันนี้ฉันจะทำกำไรคืน สุดท้ายบางคนเหลือ หกสิบ ดอลจะได้ครบแล้วโค้ชเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์จะได้ครบแล้วโค้ชนั่นไง คนที่เขายอมน้อยนะส่วนใครที่ยอมมากไม่เป็นไรขอบคุณการตัดสินใจในวันนี้ เพราะสิ่งนี้แหละฉันจะกำลังพัฒนามันให้ดีขึ้นนะขอบคุณทุกการตัดสินใจที่เป็นเรา อย่าโทษตัวเอง อย่าเสียเวลาตัวเองสำหรับใครสามีและภรรยา อย่าเสียเวลาทะเลาะกัน จงเรียนรู้และฝึกฝนนะคะศักยภาพในตัวคุณสามารถหาได้มากกว่าเงินที่มันหายไป เพราะเงินที่หายไปมันกำลังสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรในครั้งต่อไป และเราจะต้องมีวินัยยังไงในการเป็นเทรดเดอร์ จงเรียนรู้แล้วไปต่อขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยและสำเร็จ จงเปลี่ยนวิธีคิด จงเปลี่ยนวิธีพูด จงเปลี่ยนวิธีการลงมือทำแล้วคุณจะไปต่อในตลาดนี้ได้ตลอดชีวิตนะคะโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์เป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอให้กราฟมันวิ่งไปตามแผนการเทรดแล้วเราจะเล่นตามแผนนะคะ และถ้าตรงแผนก็เทรด ไม่ตรงแผนไม่เป็นไรวันนี้วัน Non-Farm สัปดาห์นี้สัปดาห์ Non-Farm จะเทรดยากนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่เทรดสัปดาห์นี้รอเทรดสัปดาห์หน้าพร้อมโค้ชยังไงคุณก็ฟ้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าโค้ชก็เป็นแบบนี้โค้ชก็อยู่ในตลาดมาแบบนี้ และโค้ชก็เข้าใจทั้งหมดที่มันเป็นมาและที่สำคัญผลลัพธ์ของเราทั้งเดือนเราได้กำไร สัปดาห์นี้เราจะได้กำไรน้อย หรือว่าสัปดาห์นี้ นะคะได้กำไรนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าสัปดาห์นี้ทำงานฟรี เดี๋ยวไปรวยสัปดาห์หน้านะคะอีก สาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์และตลอดชีวิตนะคะ เราไปต่อได้แน่นอนนี่คือวิธีเทรดเดอร์นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ